เกิดเป็นคนไทยอ่ะมันต้องมีความรักชาติสิคุณ เอะอะไรก็เบอร์เกอร์ เอะอะไรก็พิซซ่า เอะอะไรก็ไก่ทอด คนไทยมันต้องลงเรือเข้าใจคำว่าลงเรือไหม การทำอาหารไทยนะคะ มันก็ต้องพิถีพิถันสะอาด อันนี้เป็น food grade นะคะสเตนเลสอย่างดีค่ะ ใส่น้ำมันนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ต้องวนขวาค่ะสามรอบ ใส่กุ้งลงไป ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ใส่ทุกอย่างช้าๆประณีต วุ้นเส้น หอมแดง ประณีตนะคะช้าๆประณีตทีละอย่างค่ะมะเขือเทศ ประณีตค่ะต้องประณีตผัดจนกระทั่งวุ้นเส้นสุกนะคะปรุงรสด้วยน้ำพริก ตำรับของคุณย่า โอ้ตายแล้ว ดูสิคะกลิ่นของความเป็นไทย ไม่ลอกไม่ล่อน มั่นใจปลอดภัย ดูสิเดือด ทั่วทุกมุมกระจายความร้อนดีนะคะ นี่ขนาด 30 เซนนะไม่หนักนะคะ ดูสิสำหรับครอบครัวเหมาะมากค่ะ ใส่ผักกระถินค่ะ อันนี้เป็นกระถินออร์แกนิก ปลูกเองที่ริมรั้วค่ะเรียนใช้กระทะค่ะ ด้ามเนี่ยคุณดูสิคะ เป็นด้ามไม้ food grade นะคะสเตนเลสอย่างดีค่ะ เห็นไหมคะ ดูสิ ไม่ติดกระทะเลยร้อนโรยด้วยมะม่วง หมูหวาน แล้วก็ไข่ฝอย วุ้นเส้นลงเรือตำรับของคุณย่าเดียนค่ะไทยแท้นะคะ ก็ชื่อมันลงเรือก็ลงเรือแล้วกัน <laughs>